ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Poppy Playtime นะครับ และนี่ก็คือเกมเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโรงงานผลิตตุ๊กตา ไม่รอช้าเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะ chapter ที่1ของเรานะ A Tight Squeeze อุ้ย ดูตาน้องดิมีความจุยซี่เบาๆ ดูปากน้องดิ กินไข่เจียวมาหรือเปล่า ปากมันเชีย
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
เขาบอกว่าพนักงานที่นี่หายไป10 ปีแล้วนะฮะ ยังหาตัวไม่เจอเราต้องตามหาดอกไม้ เอาล่ะว้าน่ากลัวมาก จากวิทยาที่เราดูเมื่อกี้เหมือนกับว่าตุ๊กตาตัวนั้นชื่อว่าป๊อปปี้ใช่ปะ เอ๊ะ อันนี้เหมือนต้อง กดรหัสอะไรสักอย่าง งั้นไปทางอื่นหน่อย อุ้ยของเล่นหมดสต็อกแล้วว่ะ อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นคำใบ้ป่ะทุกคน สีชมพู สีเหลือง สีแดง ชมพู เหลืองและก็แดง เอ้า อ๋อ สีเขียวด้วยเปล่า โอ้ น้ำสีเขียวข้างล่าง ข้างหน้าด้วย แล้วไงอ่ะ ถอดปลั๊กได้ปะ ไม่ได้หรอ ทำไงอ่ะ อ๋อ โอเค Poppy Playtime อ่ะถือว่าเข้าใจ ข้ามละกัน แล้วเราจะเอาอ๋อโอเคขอบคุณมากเลยนะ เอาออกมา หนึ่งข้าง โอเค สำเร็จ อ่ะย่อได้โอเค เฮ้ยหวัดดีนะ ปากมันจังเลยอ่ะเพิ่งกินไข่เจียวมาใช่ไหมดูออกทำไมไม่รู้จักแบ่งของกินให้เราบ้างเลยแล้วก็หิวเป็นนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยน่าเบลจัง แล้วเราต้องไปไหนล่ะทีนี้อันนี้เหมือนต้องใช้สองมือแต่เรามีมือเดียวน่าจะตรงนั้นปะ อุ้ย ว้ายโอ้ตกใจ อุ้ยอะไร อ๋อเสียงกุญแจทุกคน โอเค เลยต่อ ไปไหนได้บ้าง ตรงนี้ล็อกเหรอ ตรงนี้ไปได้ Staff only โอ้ห้องพนักงานหรือว่าพนักงานจะอยู่ห้องนี้กันนะทุกคนอุ้ย <gasps> แล้วไงต่อ อุ้ยอะไรอะ กระแสไฟฟ้า อ๋อแบบนี้นี่เองเหมือนวิทยาที่เราดูเมื่อกี้ ไปฮะวนไปวนไป สวย โอ้ตกใจ <laughs> อะไรไงต่ออันนี้ไม่ออกมาเหรอ หรือเสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ปะโอเคงั้นไปก็ได้ ฮะ มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน เอ๊ะหายไปไหนอ่ะเอ๊ะ อีกรอบ โอเค อุ้ย คือเราต้องเข้าไปใช่ไหมอ่ะ เข้าห้องนี้ได้ปะโอ้โห บังคับฉันอีก เข้าก็เข้าขออนุญาตนะครับ ย่อได้ปะ อ๋อเดินเถอะ อุ้ยว้า <laughs> ตกใจ แม่ แม่ มันเกินไปมุยอะ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะ มันแค่เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆสำหรับเราแค่นั้นเอง ใช่ไหมทุกคน แล้วไงต่ออ่ะขึ้นไปแล้วกัน อุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อวางได้ด้วยโอเค เหมือนเราต้องหาอีก3อันใช่ปะ งั้นเราไปตามหากันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ อยู่นี่หรือเปล่า ปึ๊บ มันดึงยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง อู้เจอ2อันเลยสวย อันสุดท้ายน่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้ง เพราะว่าฝั่งนู้นมันมา เพราะว่าฝั่งเมื่อกี้เรามาตั้ง2อันแล้ว อ๋อนี่ไงซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป เอ๊ะขึ้นยังไงก่อน ดึง ดึงได้ดึงได้ โอเคครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมเฮ้ ไปก่อนนะครับ เหมือนมีเทปสีเหลืองด้วยแต่เราหาไม่เจอไม่เป็นไร รีบไปวางดีกว่า เรียบร้อยนะ เอาล่ะทุกคน ประทานมืออีกข้างมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เอามือมาแลกกับหาง เอา ฉันอยู่นี่ ไปไหนเราอยู่นี่โอเคเก็บเรียบร้อย ไปเริ่ม เอาเลยไม่โดน ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะปล่อยมือโอเคไปกัน โอ้สไลเดอร์ตรงนี้ก็มีไม่ต้องไป Private City ก็ได้ เอ๊ะ ขึ้นไม่ได้ ยังต้องอ้อมเหรอ เอาละน่าจะเป็นหินนะฮะ เป็นฟิสเล็กๆน้อยๆแบบนี้นี่เอง นี่หรอ ใช่ปะ อ๋อ เอาใหม่ ปึ๊บ สุดยอดครับทุกคนเก่งมากเลย ทุกคนเฉยทางที่ตัวเองเล่นคนเดียว เอาล่ะมันจะพาเราไปไหนโอ้โหมืดมืดมากเลยอะทุกคน ไม่มีอะไรใช่ไหมอะว้ายว้ายอะไรอะวะ อ๋อโอเค อุปสรรคเล็กๆน้อยๆจริงไม่มีอะไรหรอกเกมนี้ไม่ใช่เกมผีทุกคน มันไม่ใช่เกมผีอย่างที่เราคิดไว้ เราแค่มาตามหาตุ๊กตาที่เจน่ารัก กลับบ้านเราแค่นั้นเอง ว้าย <laughs> ตกมาตามหนูด้วยเหรอ Make a friend เราเป็นเพื่อนกันนะ ใครจะเป็นเพื่อนกับแกไม่หรอกฉันไม่เป็นแล้วหนึ่ง ฉันไม่เป็นเพื่อนกับแกแล้วหนึ่ง เอาละ โอเค โอเคกระแสไฟฟ้าอีกแล้ว ดึงอันนี้มาก่อนปึ๊บโอเค แล้วก็ ผ่านอันนี้หรอ อึ๊บ อึ๊บ เหมือนอันนี้จะต้องดึงไป ได้ปะไม่ได้หรอ เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ สวย ส่งไปไหนอ่ะอ๋อเหมือนจะต้องกดปุ่มข้างล่างใช่ไหม ไป อุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ตกใจ โอเคอ่ะ power on อ๋อโอเค ว้าย เสียงดังมาก อะไรนะ อ๋อเขากำลังผลิตตุ๊กตาอยู่เย้เราจะได้ของเล่นกลับมาแล้ว ประกอบร่างให้เรียบร้อย เรามีหน้าที่รออย่างเดียวฮะตอนนี้
A few moments later.
จะได้ไปข้างหน้าไปแล้วไปเถอะ ตั้งเสือ โอเคแล้วไงต่อกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับยังไงอะ Nobody leaves without a toy อ๋อแบบนี้นี่เอง โอเค ผ่านแล้วนะทุกคนเราจะกลับบ้านกันนะ ไป ว้ายว้ายว้าย ไปไหนอะ หยุดหยุดนะ เย้ ว้ายเดี๋ยวอ๋อทางนี้อ๋อโอเค มันไม่ได้ตามเรามา ว้ายว้ายทางไหนอะ อุ้ยอุ้ย ว้ายว้าย แม่อย่าพึ่ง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 โอ๊ยโอ๊ยเอา ว้ายอุ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะมันจะตามทันไหมอะเย่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาไปไม่ได้ เย้ แม่จ๋าโอ้โห วิ่งเร็วมากเลยงงเงี้ยงงเงี้ย อย่า อย่า อ้าวขึ้นไม่ได้อะว้ายเฮ้ย อย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามเรามานะ โอ้ว้ายว้ายขนลุก แล้วไงต่ออุ้ยวะ ไม่ ไม่ปล่อยเราไป อ๋อโอเค เย้ จะร้องไห้แล้ว เร็วๆกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ไอ้คนเร็วกว่านี้อ้า โอ้โอ้ยมึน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  อุ้ยอะไร ฮึบ ว้าย อ้าว อุ้ยเขาเลือดออกด้วยอะทุกคน หรือว่ามีคนอยู่ในนั้นเนาะ เป็นสกูบี้ดูปะประมาณว่าแบบอุ้ยอีนี่เป็นใครวะ งงว่ะ อุ้ยมีเทปด้วย มันไม่น่ามีอะไรโผล่แล้วใช่ไหมอะตัวนั้นมันตายไปแล้วอะ มันร่วงไปแล้ว อุ้ยเหมือนมีข้าง ล่าง
Final log,
เอ้ยอะไร
in relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set,
1006
as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, these events have under no circumstances been left unaccounted for.
อันเก็บไม่ได้ เนี่ยเห็นปะข้างล่างอะ
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
ไปก็ได้ อะไรอะ No run nowhere to run อ้างอิงมาจากวาโลแรนต์ปะเนี่ยโซว่าใช่ปะ เข้าไปก็ได้ ขออนุญาตนะครับ เหมือนจะเป็นบ้าน ตุ๊กตาเหรอ หรือบ้านอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยมันจะเป็นบ้านตุ๊กตาจริงๆด้วยอะทุกคน ทำอะไรไม่ได้ มีอะไรปะในนี้ ไม่น่ามี อุ้ยประตูขวางอยู่ ไม่ให้เข้าด้วย โอเค ไปข้างหน้าก็ได้ สวัสดีครับ อุ้ยนี่ไงป๊อปปี้ที่เราต้องการ อุ้ย เอ๊ะ อะไร
You opened my case.
You open my case อ้าว อะ เอ๊ะ เอ๊ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Poppy Playtime เดี๋ยวไปติดตามกันต่อที่ chapter ที่ 2 ใน YouTube ได้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปแล้วเจอกัน บ๊ายบาย